ครูมิ้ม โลกสวยด้วยสีสัน
เด้ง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 หน้าเด้งหลังเด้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 งยกไปทางซ้ายเด้ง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 
อย่าง
สีมีกี่ประเภทคะ
โอเค
สองประเภท ประเภทที่หนึ่งคือ มนุษย์เป็นยังไง
สร้าง
มนุษย์สร้างขึ้นส่วนที่สองล่ะคะ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเดินสำรวจกันว่าธรรมชาติให้สีสันอะไรบ้างนะคะ โอเคไหมคะ คุณครูให้เด็กๆเก็บ
มันไม่เจ็บมันเหรอ
ให้เด็กๆเก็บคนละ
หนึ่ง
สิบ
สิบ ไม่เต็มตะกร้าเลยเหรอ
ฟังสิคะสิบ
เต็มตะกร้า
อะไรก็ได้สิบอย่าง ไม่ว่าจะเป็นใบไม้ดอกไม้เด็กๆเก็บไม่ต้องเยอะนะคะเพราะเราเอามาใช้นิดเดียว
หนูเก็บ เอ็ดถึงสิบเอ็ดหนูแค่
ไม่เอาแค่สิบค่ะ
นี่หนูแค่
เอาสิบเอามือขึ้นมาสิบสิคะสิบยังไง สิบ แค่สิบอย่างนะคะ เก็บนิดเดียวเล็กๆนิดๆหน่อยๆพอนะคะ ไม่ต้องเอามาเยอะนะคะ คะหนูจะเอาดอกสีเหลืองหนูก็ขยี้ดอกสีเหลืองมา แล้วระบายสีเหลืองไปตรงนี้แค่อันเดียว ส่วนวงอันนี้ต่อไปหนูเป็นใบไม้สีเขียว ใบนี้ อันนี้เป็นอันนี้ดอกลีลาวดีนะ อันนี้เป็นดอกเฟื่องฟ้านะ
ระบายอย่างไรก็ได้
ให้อยู่ในวงกลมค่ะ
ถ้าต่อดิ
เอาใบไม้อ่ะเด็กๆหยิบ สีแรกที่หนูอยากจะระบายกันขึ้นมา อ่ะสีเหลืองเหมือนกันหมดเลยอ่ะสีเหลืองเหมือนกันหมดเลยก็ได้ อ่ะหนูหยิบขึ้นมา ฉีกดอกไม้นิดนึงหนูขยี้มันลูก ขยี้นิดนึงฉีกฉีกมันอะ ให้มันช้ำๆใช่ไหมมันได้เป็นน้ำใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็ทำยังไงเอ่ย
ระบาย
หนูระบายวงกลมวงแรกเลยขยี้มันลงไประบายสีใช้เหมือนกับสีเทียนนะคะ ใช่
โอ้โหเจอ
เป็นยังไงเออไหน
เ
เหลือไหมคะ
สือ
อ้าวโอเคต่อไปสีต่อไปค่ะ
เดี๋ยวใครอยู่
เอาเอาที่เราขยี้นะคะใส่ตะกร้าไว้เดี๋ยวเราไปทิ้งทีเดียวนะคะต่อไปหนูจะเอาสีอะไรคะ
นี่ครับ
เอาสีอื่นสีอื่นเอาเอามาขยี้เลยค่ะขยี้เลยแล้วเอาระบายลงไปเลยทำเหมือนกันอ๋อไม่ต้องเต็มก็ได้ลูกเดี๋ยวกระดาษมันขาดค่ะพอแล้วค่ะ นนท์หันหน้ามาสินนท์ สีอะไรคะน่ะ อันไหนคะสีสีได้สีอันไหนคะ อ๋อยิ้มหน่อยสิคะ โอเคค่ะ ดอกเข็มใช่ไหมคะสีไหนคะดอกเข็มอ่ะ อ่ะสีไหนคะ
สีแดง
อันไหนสีอันไหนเอ่ยชี้สิคะ อ๋ออันนั้นเหรอคะ ค่ะ อันไหนคะได้สีอันไหนเอ่ยอันเนี้ยสีอันไหนสีไหน
สีเหลือง
ที่หนูระบายมาเป็นอันไหนคะ อันไหนคุณครูขอดูหน่อยอันไหนอันไหนคะอ๋อ โอเคค่ะ
เมื่อกี้ผมเห็นไอ้
อ๋อเฟื่องฟ้าเหรอคะแล้วได้เป็นสีอันไหนคะ สีอันไหนเอ่ย อ๋อสีอันนี้นะคะโอเคค่ะ อะระบายได้สีไหนคะอันไหนคะ อันนี้เหรอคะดอกสีเหลืองใช่ไหมคะโอเคค่ะ อันไหนแล้วระบายได้สีไหนคะ อันนี้สีเขียวนี่เหรอคะ โอเคค่ะ